สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวธาตุลมนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นดวงภาพรวมนะคะ การงานการเงินเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะ ซึ่งอาจารย์อธิษฐานจิตเปิดดวงของชาวธาตุลม ก็จะมีชาวตุล กุมแล้วก็เมถุนไว้แล้วนะคะ อาจารย์วางไพ่เซลติคอสผสมการวางไพ่แบบ สิบสอง ตำแหน่งทางโหราศาสตร์นะคะ ก็จะพยากรณ์ไปก่อนแล้วก็ค่อยมาสรุปด้วยไพ่เทพสังหรณ์ให้ ชาวธาตุลมอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ พลังงานนะคะ ที่เห็นขึ้นไพ่สิบดาบอย่าเพิ่งตกใจนะ พลังงานเนี่ยคือตัวท่านนะ ไพ่สิบดาบเนี่ยท่านอาจจะเคย ถูกทำร้ายจิตใจจากใครบางคนนะ ตำแหน่งท่านก็เป็นดีวิลด้วยที่ท่านรักและผูกพันมากๆ เชื่อใจเขา นะคะ รักเขามาก คิดว่าเขาดีอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็รักก็ทุ่มเท แต่แล้วมีวันหนึ่งอ่ะ ท่านก็อาจจะไปรู้ความจริงว่าเขาโกหกเนาะ ไพ่ราชินีพระจันทร์กับไพ่เอ่อ The Magician เนี่ย สองใบเนี่ย ถ้ามีไพ่เสีย มันแปลว่าเราถูกหักหลังนะคะ ดาบแทงข้างหลังเราถูกหักหลัง ทีเนี้ยเราก็รู้เราก็พยายามให้อภัยเขานะ ไพ่ตำแหน่งสรุปเป็นพระสังฆราชเราเป็นคนดีไง เราก็พยายามมองโลกในแง่ดีมองคนอื่นในแง่ดีแล้วก็ให้อภัยเขา ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้ว เราทำเพื่อเขามานานเกินไปไหมเนี่ย เราเสียสละทุกอย่างเพื่อคนคนนี้ ในที่สุดแล้วอาจารย์มองว่าชาวธาตุลมปฏิวัติค่ะ หนึ่งไม้ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ค่ะ คนเรามันมันมาถึงจุดเขาเรียกว่าจุดที่จะ เกินทนไปละ มันทานทนไปละอะไรอย่างเงี้ยนะ มันมันมันไม่ใช่แล้วอ่ะนะคะ ท่านก็จะดีวิลเนี่ยมันก็จะเป็นพลังงานอีกมุมหนึ่งคือเอาชนะใจตัวเองได้นะคะ เป็นไพ่อัศวินไม้เท้าและสเตรนแข็งแกร่งขึ้นมา ควบคุม control ควบคุมใจตัวเองได้แล้ว เน้นในเรื่องอะไร เน้นในเรื่องของความสุขของตัวเองและความสุขในครอบครัวของตัวเอง สิบเหรียญอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะ เนี่ยท่านเริ่มที่จะเข้าใจชีวิตเข้าใจสัจธรรมอะไรหลายๆอย่างที่มันเพิ่มขึ้น ท่านปล่อยวาง ท่านสามารถที่จะตัดจบกับคนคนนี้ได้เลย ถ้าเป็นความรักนะ อาจารย์ก็จะแปลประมาณนี้นะคะว่า ในที่สุดแล้วนะคะในที่สุดแล้วท่านก็ สามารถ balance ชีวิตของท่านได้ นะสามารถที่จะเรียนรู้เอาประสบการณ์ชีวิตที่เราเจอมาเนี้ยมามาแก้ไขแบบไหนทำไงชีวิตเราจะไม่เพลี่ยงพล้ำอีกเราจะได้เอ่ออยู่แบบมีความสุขมีความมั่นคงในชีวิตแบบไหนนี่ไพ่อ่านออกมาแบบนี้นะคะเหมือนอ่านในเรื่องของความรักว่าท่านบอบช้ำมาแล้วท่านก็คลี่คลายปัญหาด้วยตัวท่านเองด้วย ด้วยความเข้าใจด้วยคนเรานะอาจารย์มองว่าการที่จะแก้ไขอะไรได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเองแหละที่จะต้องแก้ไขคนอื่นเขาก็ให้แค่คำแนะนำกำลังใจมันไม่มีใครที่จะมาดึงเราจาก ขุมนรก อันเนี้ยขึ้นมาได้นอกจากเราจะดึงตัวเราเองนะ ในที่สุดแล้วท่านก็ทำได้ท่านทำได้ท่านชนะใจตัวเอง ท่านประสบความสำเร็จมีชีวิตใหม่ที่แบบมีความสุขกับเป้าหมายข้างหน้ากับชีวิตที่จะ เกิดขึ้นข้างหน้าเรื่องราวดีๆก็จะดีขึ้นนั่นเองนั่นคือเรื่องความรักอาจารย์แปลประมาณนี้เรื่องงานก็เหมือนกันค่ะการงานเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับท่านถูกหลอกให้เสียเงินกับการลงทุนอะไรบางอย่างนี่แหละไพ่ขึ้นนะคะ เอ่อ แล้วท่านก็เข้าใจแล้วล่ะว่าการไว้ใจคนอื่นเกินไปคนที่มาชักชวนอาจจะ เป็นคนที่รู้จักคุ้นเคยอย่างเงี้ยนะฮะท่านก็ลงทุนไปแล้วมันเพลี่ยงพล้ำก็ได้นะฮะแต่แล้วเนี่ย ตรงเนี้ยคนเรามันเขาเรียกว่าอะไรไม่มีใครไม่เคยผิดเลยหรอกอาจารย์ว่าทุกคนมีโอกาสผิดพลาดได้ ด้วยกันทั้งนั้นแหละการผิดพลาดนี่แหละมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราโตมากขึ้นเข้าใจชีวิตมากขึ้นนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือเรื่อง ผิดพลาดกับความเชื่อใจคนอื่นในการลงทุนไม่ว่าจะเป็น ลงทุน ในเรื่องของหุ้นลงทุนในเรื่องของ เอ่อการค้ากับเพื่อนกับใครก็แล้วแต่นะคะแต่แล้ว อืมมันก็มีปัญหาแล้วทำให้ท่านเนี่ยแหละก็เข้มแข็งขึ้นมาได้อีกครั้งแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ คนเราล้มแล้วจะต้องลุกขึ้นมานะคะ อืมอาจารย์มองว่าท่านมีพลังใจเข้มแข็งแข็งแกร่งอยู่ แค่เห็น Strength นี่ก็โอเคแล้วค่ะ Strength อัศวินไม้หนึ่งไม้เนี่ยที่ทำให้ท่าน สู้กับชีวิตแล้ว ทำให้ตัวท่านดีขึ้นนะคะก็จะประมาณนี้ ที่ที่ไพ่มองเห็นนะคะอีกเรื่องหนึ่งจะเป็นเรื่องของ โอเคแหละการงานการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีขึ้นเนาะบางท่านเนาะที่ทำงานท่านอาจจะเหมือนกับ มันไปไม่รอดนะบริษัทมันขาดสภาพคล่องทางการเงินการบริหารจัดการที่เขาอาจจะเป็นประเด็นปัญหาก็ เทพนักงานออกไปอ่ะมีการจ่ายค่าชดเชยบางท่านก็เจอแบบนั้นก็มีนะแต่โชคดีนะคะท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ท่านยังมีเป้าหมายใหม่ที่จะไปอยู่นะคะหนึ่งไม้เท้าสิบเหรียญน่ะท่านไม่ได้ เคว้งหรอกค่ะอาจารย์มองว่ามันมันมันสามารถไปได้ในสิ่งที่ท่านเอ่อคิดจะแก้ปัญหานั่นแหละท่านก็สามารถเอาชีวิตตัวท่านรอดได้ เริ่มต้นใหม่ได้กับทางสายใหม่เส้นทางใหม่ของชีวิตนะไพ่บอกประมาณนี้นะคะ อ่ะโอเคเราจะมาให้ไพ่เทพสังหรณ์เป็นไพ่สรุปเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของชาวธาตุลม ตุลกุมเมถุนจากไพ่เทพสังหรณ์นะคะ พลังงานไพ่เทพสังหรณ์ไพ่เทพจะบอกท่านว่ายังไงนะคะ ไพ่บอกว่าเห็นไหมในที่สุดท่านก็จะได้ลงหลักปักฐานใหม่บางท่านก็ เปิดธุรกิจใหม่กำลังมีการตั้งศาลก็มีเนาะอ่าลงหลักปักฐานใหม่มีบ้านหลังใหม่มีที่ดินมีอะไรใหม่ๆคอนโดหลังใหม่ก็ว่ากันไปนะฮะ อ่านี่ไงคนเราอาจารย์บอกแล้วว่าลุกขึ้นมาได้ค่ะ ใบที่สองค่ะเนี่ยมีคนมาอวยพรท่านก็ได้เนาะ อ่าอวยพรด้วยกระเช้านะ อืมหรือถ้ามุมกลับท่านก็อาจจะไปแสดงความเคารพกับใครบางคนเพื่อตอบแทนน้ำใจเขาก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ไหนช่วยเหลือท่านท่านก็อาจจะซื้อกระเช้าผลไม้ไปไหว้ตอบแทนเขาก็ได้นะคะใบที่สามค่ะ ไพ่บอกว่าอะไรก็ตามที่เอ่อมันเป็นประเด็นปัญหาเนี่ยมันคือที่อาจารย์อ่านมาเนี่ยมันได้จบไปแล้วแหละนะคะอ่ามันได้คลี่คลายมันคืออะไรที่มันพังก็ปล่อยมันพังนะคะมันพังมันพังไปแต่ท่านเริ่มต้นใหม่ได้แล้วนะคะ เอ่อแล้วก็ไพ่ความเข้มแข็งเห็นไหม อ่าทุกอย่างท่านเข้มแข็งท่าน เอ่อกล้าหาญชาญชัยเนี่ยไพ่บอกเลยว่าท่านสามารถเอาชนะเหนือคู่แข่งเหนือศัตรูได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ท่านจะรู้ตัวตนท่านมากขึ้นเห็นไหมไพ่นั่งสมาธิการเข้าใจชีวิตนั่นแหละค่ะใบสุดท้ายค่ะไพ่เทพสังหรณ์บอกว่ายังไง ไพ่บอกว่ารื่นเริงบันเทิงใจเห็นไหมในที่สุดท่านก็ได้ลงหลักปักฐานได้รับความสุขได้สังคมที่ดีขึ้นนะได้มีความสุขได้มีคนรู้ใจท่านอืมนะ มีคนเข้ามาเป็นมิตรไมตรีกับท่านมากขึ้นมีสังคมที่ดีๆเกิดขึ้นมีความสุขนี่คือไพ่เทพสังหรณ์บอกในอนาคตของท่าน จะมั่นคงได้ลงหลักปักฐานได้มีคนสนับสนุนได้มีความเข้มแข็งการรู้ใจตัวเองอู้เพียบพร้อมเลยค่ะ นะคะนี่คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นค่ะเจอกันใหม่นะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ